เองหาพี่เหว่งนะแม่งอู้ชิบหายเลยงานการแม่งไม่ทำ เฮ้ยจริงเหรอพี่ เฮ้ย ทำเป็นยุ่งโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องออกไปนะแม่งไม่ทำอะไรเลยแต่ทำเป็นยุ่งนะ
เฮ้ยทำไมไม่ดูลูกเลย ลูกเนี่ยเสียคนหมดแล้วเธอไม่ดูแลเลย
เรื่องพวกนี้มึงอยากให้สอนเลยวะผู้หญิงก็ช่างแม่งเถอะไม่เป็นไรหรอก พี่ผ่านมาเยอะแล้ว ผู้หญิงเหมือนดอกไม้อะเด็ดแล้วก็โยนทิ้งไป เออพี่วางไว้ที่เดิมแน่นอนมีแล้วก็มาย้ายแน่นอนไม่งั้นมันไม่หายไปไหนหรอก อุ้ย
นะดูดิ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ เออดูดิดูดินี่ขนาดเขาท้องแล้วเนี่ยดูดิ
หาเลยเดี๋ยวพี่ อะไรของมึงเนี่ยเหว่ง
ฟังไม่รู้เรื่องวะเออก็แค่นั้นน่ะหยิบของเองไม่เคยเป็นเลยเนี่ย หาอะไรเคยเจอบ้างไหมเนี่ย เออก็แค่เนี้ยหัดหาอะไรเองบ้าง
หมาเห่าเลยวะ ไม่รู้พี่ผมฟังอยู่